Bonden bakom alla gamla bonden.
อยู่ข้างบนนี่ก็เป็นภาพอีหยังอีกก็บ่ทันรู้จ้าเดี๋ยวไปเบิ่งอยู่แผนที่ก่อนเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อที่มาแวะมาชมมาเที่ยวนำกันค่ะ อืม
Och den jag göra, göra jord.
อันนี้เป็น เครื่องทำการเกษตรของประเทศเพิ่นตั้งแต่สมัยโบราณค่ะพี่น้องนี่เป็นของเก่าที่มัน เพิ่นเอามาไว้เหลือตกค้างคันแม่นบ้านเฮาก็สิแม่นคือรถไถนาโอ้ อันเครื่องไถแหมจ้า ไถไถนาที่นำก้นควายแหมจ้านี่ มันก็คือคือกันเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะ นี่แผนที่นี่นี่ค่ะพี่น้องนี่ ก็จะก็มีให้เบิ่งเป็นขั้นเป็นตอนค่ะพี่น้อง
Mm.
จ้ะนี่ล่ะพามาเบิ่งขั้นตอนตรงที่สองที่สามเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มาสองตายายก็มาถ่ายกับ กับเครื่องไถนา ค่ะพี่น้อง เครื่องไถนาของประเทศสวีเดน บ๊ายบาย อ่ารักนะสวีเดน
Jip, jip, bye bye. Det är jättetrevligt.
อ่า
Trött nitnöj, men bara.
อ่า